26 มีนาคมที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครอง ตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 1 เข้ามาร่วมฟังบรรยายบทบาทขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กับการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รองปลัดกระทรวงมหาดไทย และบรรยายเรื่องการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท โดยพลเอกฉัตรชัยธรรมรักษา ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก
โครงการสำคัญนี้ ของประเทศไทยคือเสาหลักของแผ่นดิน เป็นคุณูปการอย่างยิ่งที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้น และสำหรับในรุ่นนี้ได้มีท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมในโครงการนี้เป็นจำนวนมาก ก็จะขยายภาพกว้างไป ในทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทย ทั้ง 76 จังหวัดแล้วก็กรุงเทพด้วย ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ทั้งทางด้านความคิดและการกระทำ
หลังการบรรยายได้มีกิจกรรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่น โดยการเลี้ยงสังสรรค์และร่วมกิจกรรมการแสดงบนเวที ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยมิตรภาพและความสนุกสนาน